เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ พบกันในรายการ ไลฟ์มิตรดี รายการที่นำเรื่องดีๆมาบอกกล่าว นะคะ ก็จะใช้เวลาในช่วงหลังรายการซูมพบมิตรดีมีธรรมยามเช้า วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มงคล สามสิบแปด ข้อ ยี่สิบ กล่าวไว้ถึงเรื่องมัชฌปานาจะสัญญโม หรือเหนี่ยวรั้งกายวาจาใจออกจากของมอมเมาให้โทษ คำว่ามัชฌะ ก็จะเป็นคำที่หลายท่านจะ อาจจะคุ้นหู จะมีตั้งแต่ ในคำว่า สุราเมรยะมัชฌะนะคะ ก็คือ เป็นคำที่อยู่ในศีลข้อห้า สุราก็คือความกล้า มัชฌะคือละเอียดลงมาอีก นะคะ สุราเมรยะคือระดับกลางๆ แล้วก็มัชฌะเป็นความละเอียด ในคำว่าหม่อมเมา นะ ถ้าพูดถึงสุราก็จะนึกถึงคำว่าหม่อมเมา คำว่าเมาในวันนี้ท่านได้เมตตาบอกว่า เป็นลักษณะของการที่ ไม่รู้จักอาการจิต ที่มีการดูดผลัก นะคะ คำว่ามัชฌะคำนี้เป็นความเมา ที่ไม่รู้ อาการจิต ตรงนี้เป็นเรื่องของนามธรรมเลยนะคะ อาการจิตที่มีความดูดผลัก พันเมื่อเมาโดยที่อาการจิต ที่มีการดูดผลักดึงนำโดยที่เราไม่รู้ตัว นะคะ นึกถึงภาพของคนเมา ที่เมาแบบไม่รู้ตัว แล้วอันนี้เป็นการเมาทางจิต ถึงแม้ว่าเราจะเดินได้ตรงทาง แต่จิตมีการเมา ทางที่กำลังเดินไปก็เป็นทางที่ไปไหน ไม่รู้แต่ไปตามที่ กิเลสที่มีอำนาจใหญ่ บงการ นะคะ ในส่วนนี้ หากมีวิธีการที่จะทำในใจ เพื่อเปลี่ยนอาการจิต ที่มีดูดมีผลักให้สู่ความเป็นกลางๆ หมายความว่าเป็นจิตที่ ไม่มีกิเลส หรือกิเลสเบาบางลง หากเบื้องต้นยังทำให้ไม่มีกิเลส ไม่ได้ ก็อย่างน้อยกิเลสก็เบาบางลง นี้เป็นมงคล สามสิบแปด ข้อ ยี่สิบ ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ก็ ดิฉันเองก็ได้อาศัย มงคลแต่ละมงคลในแต่ละวัน มาประกอบ เพื่อจะได้ ทำให้เกิดการพัฒนา ส่วนตน เช้าวันนี้หนึ่งชั่วโมงที่ได้ฟังธรรม ตื่นเช้า งั้นก็ สรุป ส่วนตัวหลังฟังธรรมว่า ชีวิต จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นร่างกาย ส่วนที่เป็นใจ ชีวิตก็มีพลังงาน พลังงานที่เกิดที่ใจก็เป็นพลังงานจิต แล้วก็ร่างกายจะทำงาน ก็ทำด้วยพลังงานจิต แล้วจิตนี้ก็จะเป็นตัว ใช้สมองนะคะ เป็นเครื่องมือ ในการคิด เนี่ย แล้วก็มีการพูดมีการทำ แล้วในส่วนการคิดพูดทำที่เกิดในแต่ละขณะ นะคะ ในแต่ละขณะที่เป็นปัจจุบันก็เป็นหนึ่งชีวิต ในหนึ่งชีวิตถ้าคิดอยู่ในปัจจุบันก็ถือว่าอยู่ในความเป็นจริง แต่ถ้าในความคิด ในอดีตมันผ่านมาแล้ว ในอนาคตมันยังมาไม่ถึง ทั้งสองส่วนท่านว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริง เรื่องที่เป็นจริงคือเรื่องที่เกิดในปัจจุบัน และ การล้างกิเลส ดิฉันก็เรียนรู้มาว่าก็คือต้องล้างในปัจจุบัน ไปล้างด้วยการคิดในอดีต เป็นแค่ทบทวน เป็นแค่ความคิด เป็นแค่ความจำ ไม่ใช่ความจริง หรือล้างถึงอนาคต อนาคตก็ยังมาไม่ถึงได้แต่คิด แล้วก็อาจจะฟุ้งกระจายไป ฉะนั้น ใน วันนี้พลังงานที่ได้ใช้ในตอนเช้านะคะ ตื่นเช้าตีห้าถึงหกโมงเช้า ก็ได้มานั่งฟังธรรม แล้วขณะที่ฟังธรรม ก่อนเริ่มต้นฟังธรรม แอนก็ทราบนะคะว่าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง แต่ในหนึ่งชั่วโมงขณะที่ฟังบางช่วงก็จะมีความคิดที่มันกระจายไปเรื่องอื่น นะคะ ไปจับเรื่องอื่น แต่เมื่อเช้านี้ มีจิตตัวหนึ่งที่ เหมือนเตือนเตือนตัวเองได้ว่าให้มีใจที่เป็นฉันทะ เทลงไปในการฟังธรรมหนึ่งชั่วโมง นะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่ ดีดีค่ะ ดีเพราะว่าในขณะที่ฟังธรรมเนี่ย ใจที่เทลงไปหนึ่งชั่วโมงในการฟังธรรม คือในแต่ละท่าน ที่ร่วมรายการก็จะมีการพูดมีการเล่าประสบการณ์ จิตของดิฉันก็ฟังใจหูดิฉันฟัง จิตของดิฉันก็พุ่ง แล้วก็นำสิ่งที่ได้ยินนะคะ ได้ยินได้ฟังเข้ามาในหัว นะคะ แล้วก็ ใจเนี่ยคือ เหมือนกับตัด เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในปัจจุบัน ในช่วงนั้นเนี่ยสังเกตได้ว่า ใจเนี่ยจดจ่อ มีการโฟกัส มีการพุ่งเพ่ง ที่ทำอย่างนั้นได้อย่างหนึ่งคือดิฉันฟังด้วย แล้วก็เขียนด้วย ฟังด้วยเขียนด้วยซึ่งดิฉันว่า ในจุดนี้ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์คือ เมื่อมีการฝึกคือถึงไม่ฟังธรรมแต่ฝึกเขียน แล้วก็เอาใจเพ่งอยู่ที่ปลายปากกาแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆ คลื่นสมองเนี่ยค่ะดิฉันเรียนรู้มาว่าคลื่นสมองก็จะค่อยๆ เข้าสู่ ส่วนที่เรียกว่า alpha wave alpha wave จะเป็นคลื่นสมองที่เป็นภาวะเหมือน ตามดิฉันเข้าใจเหมือนได้นั่งสมาธิ แล้วก็จิตเนี่ยจะเป็นภาวะสงบ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มมาว่าตัว alpha wave เนี่ยจะเหมือนกับเป็นช่องทางประตูให้จิตระดับสำนึกเนี่ย สามารถที่จะขยับเข้าไปจู ไปสู่จิตใต้สำนึกได้ ฉันเป็นโอกาสที่ เมื่อฟังธรรม แล้วก็มีใจที่ จดจ่อนิ่ง มีผลให้คลื่นสมอง มีความ และมีความนิ่งสงบ แล้วก็ นำสิ่งที่ได้ฟังใน ระดับจิตสำนึกเนี่ยค่ะ เข้าไปอบรมจิตตัวเองข้างในซึ่ง ดิฉันก็เข้าใจว่าไอ้เจ้าจิตข้างใน ที่เป็นจิต ใต้สำนึก จะเป็นจิตที่มีกิเลสที่จิตระดับสำนึกเองเนี่ยค่ะ จะตามไปยังไม่ถึง ไม่รู้ทันเขาแต่การที่ได้ฟังธรรม อย่าง ใจจดจ่อ อย่างใจที่มีภาวะคลื่นสมองที่ สงบ ธรรมะที่ได้ฟังเนี่ย ก็จะเป็นตัวเข้าไป เชื่อมต่อ กับจิตใต้สำนึกอบรมไปเรื่อยๆแม้จะไม่รู้ว่า มีกิเลสตัวไหนอยู่ แล้วขณะเดียวกันสิ่งที่ฟังไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการจดจำเก็บไว้ในคลังสัญญา สัญญาคือความจำฟังในปัจจุบันก็จะบันทึกบันทึกลงในความจำ แล้วการบันทึกลงเหมือนเราเก็บสมบัติเข้ากรุ เมื่อไปเมื่อใน ปัจจุบันขณะที่มีสิ่งเข้ามาแล้วตามอ่านอาการความรู้สึกได้ แล้วเอาสัญญาที่เป็นความจำมาใช้ในปัจจุบันขณะมีการกำหนดรู้ จัดการ จะเปลี่ยนรูปสัญญา มาเป็นตัวปัญญาปัญญาในที่นี้ ที่ดิฉันเข้าใจและเรียนรู้ให้ความจำกัดความไว้ว่า ปัญญาคือความฉลาด ในการที่สามารถล้างกิเลสในปัจจุบันขณะ นะคะ ค่ะ ในส่วนนี้เหมือนเอาทฤษฎีมาว่ากันนะคะแต่ว่าในเช้าวันนี้วันที่อากาศเริ่มเย็นลงเหมือนเข้าหน้าหนาวแล้วเหมือนเข้าหน้าหน้าหนาวเป็นวันที่สอง ก็ก็เป็นอะไรที่เห็นจับสังเกตได้ว่า ในวันนี้ที่ฟังธรรมและหลายๆอย่างคงเอื้อทำให้การฟังธรรมตรงนี้เนี่ย มี ภาวะที่ เรียกว่าได้เนื้อหาธรรมะสำหรับตัวดิฉันเอง ได้ได้มา ได้มาก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟัง ในการที่ ฟังธรรมแล้วเนี่ยค่ะเอามาคิด คิดจากการได้ยินได้ฟัง ท่านสมณะเมตตาบอกไว้ว่า ฟังครั้งหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งครั้งแต่เมื่อฟังเพิ่ม ฟังบ่อยๆส่วนตัวเอง ส่วนตัวดิฉันเองว่านอกจากฟังเพิ่มฟังบ่อยๆแถมยังได้ฟังประสบการณ์ตัวอย่าง ของท่านอื่นๆนะคะร่วมด้วย ท่านสมณะเมตตาว่าถ้าฟังซ้ำฟังเพิ่มก็ได้เหลี่ยมมุม แต่เมื่อมีการได้ฟังตัวอย่างประสบการณ์ท่านอื่นๆยิ่งทำให้เหลี่ยมมุมตรงนั้นเนี่ย เหมือนกับเป็นสิ่งที่ ตอกย้ำลงไปในความเข้าใจได้มากขึ้น การฟังและได้เหลี่ยมมุม จะได้เป็นตัวความรู้ความจำ นะคะได้เป็นสัญญา แต่สิ่งที่จะ เกิด เป็นตัวปัญญาได้ คือการเอาไปทำให้เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นตรงหน้า เหตุการณ์นั้นนั้นตรงหน้าจะเกิดเป็นสภาวะอาการจิตขึ้นมา แล้ว นำความจำที่ได้จากการฟังธรรม มากำหนดใช้กับสภาวะอาการจิตในปัจจุบันขณะนั้น ความจำนั้นที่เปลี่ยน เป็นตัวกำหนด ก็จะพัฒนาตัวเอง เพื่อเอาเขามาใช้ในการ ล้างกิเลสก็จะเกิดเป็นตัวปัญญาถ้าทำได้ นะคะค่ะวันนี้ ย้ำ ย้ำเรียนย้ำกับตัวเองว่าเมื่อฟังธรรม ได้เหลี่ยมมุมหลากหลาย เอาไปทำเอาไปทบทวนเอาไปทำบ่อยๆเอาไปทำซ้ำๆ แล้วก็ไม่ลืมให้ความสำคัญกับการฟังธรรม นะคะ อีกส่วนหนึ่งคือท่านบอกว่าบางครั้งการฟัง แล้วไม่ได้คิดตามในสิ่งที่ฟัง หรือคิดมั่งผ่านมั่งไปคิดเรื่องอื่นมั่ง นะคะก็จะได้ ประมาณนั้นประมาณที่ทำคือสมองอาจจะไม่ได้ปรุงแต่งในส่วนของธรรมะ แต่ถ้าเอาสิ่งที่ฟังมาพูด สมองก็จะต้องเริ่มมีการคิด มีการปรุงแต่งซึ่งก็จะการออกมาพูดก็เป็นไฟล์บังคับให้มีการคิด ค่ะ ในส่วนของคำว่าการคิด ในภาษาบาลี ตามที่ฉันเข้าใจก็คือคำว่าสังกัปปะ นะคะ ในสังกัปปะก็จะมีกระบวนการของเขา นะคะกระบวนการทีละช่องทีละฉาก แล้วก็ในสังกัปปะตรงนั้น ก็จะมีกระบวนการที่ เหมือนกับ เป็นจังหวะของการที่ จะล้างกิเลสด้วยถ้าล้างสังสำเร็จ ถ้าแค่คิดกลับไปกลับมาเป็นแค่ตรรกะ แต่ถ้าคิดกลับไปกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยมีเหตุให้เกิดต้องทำ แล้วมีเหตุให้เห็นกิเลสมีวิธีการจัดการกิเลสได้สำเร็จ หรือได้ทำแล้ว ก็จะเป็นภาวะ ฝึกฝนถ้าทำสำเร็จก็จะเป็นตัววิตกกะ นะคะตรรกะคือคิดกลับไปกลับมานะคะทบทวนทำซ้ำแล้วมีสภาวะเกิดขึ้น ก็อาจเอามาคิดใหม่แต่เมื่อมีการ เอาสิ่งที่จดจำได้ มาใช้ทำเพื่อเป็นการลดละกิเลส กิเลสที่หมดไป ผลที่ได้จะเป็นตัววิตกะคือ เป็นตรรกะที่มีความยิ่งมีความชัดเจนสำหรับตัวบุคคลค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อ ข้อหนึ่งข้อสองของสังกัปปะ สังกัปปะ มีทั้งหมดเจ็ดข้อ เป็นตรรกะวิตกะสังกัปปะ นะคะแล้วก็มีอีก ส่วนหนึ่งที่เป็นตัว สมถะ มีความแน่นมีความเป็นพลังมากขึ้น เป็นรอบของเขาตามภูมิเข้าใจดิฉันนะคะ ก็ ถือว่ามาเล่าแลกเปลี่ยนสู่กับสู่กันฟังก็ตาม ความสามารถที่ทำได้ค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกไม่กี่ วันก็จะหมดเดือน แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะหมดปี ค่ะวันนี้หนึ่งชั่วโมงสำหรับ ฟังธรรม ก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงที่ดิฉันได้นำสิ่งที่ได้จากการฟังธรรมมาถ่ายทอดแบ่งปันกันในไลฟ์มิตรดี ค่ะ มีโอกาสพบกันอีกนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ